ฮะประทับใจ
ท่าน
รถส่งขี้
หือป่ะ ทับใจอย่างก็
รถส่งขี้
ไหนรถส่งที่
เนี่ย
ไปสักรอบเหรอ
อ๋อ อ๋อแปลว่าลุงชัยมาเนี่ยที่ชวนมาถึงวันกับกับกันนี้
ไป
กันนี่
จืบ
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
พอป่ะปิ๊กบอกเผื่อวันผู้มาเจ้าไปงานอยู่นะ
ตามใจยิงอ่ะ
มาเช็คบิลเลยอ่ะห้องเช็คบิลเลยหาเตอเปิดพัดลมอ่ะห้องเตอมาเปิดพัดลมอ่ะห้องแหละ ห้องมาแล้ว
เปิดพัดลมกันมา
ไปเปิดพัดลมอย่าห้องมาบ่ต้องเปิดละเดี๋ยวให้ปิ๊กละเตอไปเลยมาเก็บสตังค์เลยครับมาเก็บสตังค์เลยคิดค่าเสียหายมาเลยตั้งใดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนขอถามคำ
ถามมายังแหม
ร้านผมรสชาติเป็นไงบ้างถามใช่ไหม
อ่ายิ่งตอบคนเดียวไปหาขี้ค้านอู้บ่เฮ้ยมันถามว่ารสชาติเป็นไงบ้างอ่ะหาขี้ค้านอู้ มันก็เหมือนเหมือนทั่วไปนะกะตำส้มมันก็คือตำส้มนะไม่เอาอย่างใหญ่ปลาเหลือมันก็
จะปิ๊กแล้วกะ
จะพลิกแล้วกะ
เอาให้ลุงชัยสักขวดไป
โอ้พอละเบาละ เบาเนาะ รสชาติก็อันอันนะ
เดี๋ยวก่อน
ใช่ว่าจะลำอย่างอี้จะมาให้กินมันจะได้เนี่ยลวกหมูเส้นแข็งเกิกเกิกกักดัก
มันแข็งอะไรเนี่ยพอนะ
แข็ง
เนี่ยนิ่มขนาดเนี้ยพอนะ
ผู้ชายกินตะกี้หักเละเละเละฮะ
กลิ่นอย่างมันกลิ่นเหล้าขาวก้ามันต้นก้า
ใช่
พอนิ่มอย่างเนี่ยเละอย่าง
อ๋อ
เละเอาอย่าง
มากินมากิน
นะฮันก็
กำเดียว
ไอ้เต๋อมากิน
ถ้ามันลำมันก็กินละกะมันลำอันนี้สมัยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่
จางใจเฟะไอ้อย่างตามมาอย่างเนี้ยตามมาอย่างเนี้ย
ตามหลวงพระบาง
เออพระบางพระแบงไอ้อย่างเนี้ยสั่งมาสามจานเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
นี่ก็มะเขือส้ม
<laughs> เดี๋ยวหาฮื้อมันอู้คนเดียวเนี่ยอ๋อยิงข้าได้อย่างแหมไอ้เต๋อยิงแค่อู้อย่างจะฮื้อมาอู้อย่างบอกมาแหม
เอาแน่มะเขือส้มมะเขือส้มมะเขือส้ม
มันหลวงพระบางนี่มันต่ำอย่างไรมันไส้บะเขือส้มกับร้านขิงหาก็ถาม
แม่นก็มะเขือส้มร้านผมนักไง เดี๋ยวถ้าบัลลัมเป็นสั่งอย่างจานแรกจานที่สองจานที่สาม คนให้บัลลัมสั่ง
สั่งไปอันนะสั่งไปอันนะ
คนเฮาถ้าบัลลัมเตะๆเอาเตะๆเอาบัลลัมเตะๆ หักเลือดสามกรัมแล้วพี่เหรออันนี้มันสามจานแล้วว่าบัลลัมเตื้อ
อันอันนะเราใช่ว่าจะล้ำ
บัลลัมให้อย่างมาติดหนึ่งสองเตื้อสองเตื้อ ถ้าบัลลัมมาพอนมเมียผมกะ
อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันแต่ มันอู้ซื่อๆนะพอนะ ยังก้นเราอ่อนแต่เพ่กัน แม่นเหรอ
ไผ่ก็
เออ
นี่หัวเด็กเนี่ย
แม่น ป้าปิ๊กแล้วบอกเขาไม่ใหญ่ เขาว่าจะอยู่มันมีเรื่อง
อะไรยัง
จริงจะปิ๊กก็ว่าจะอยู่มันมีเรื่อง มาเดียวเนี่ย
ปิ๊กก็ปิ๊กก็บ้า
ป้าปิ๊กกับปิ๊กกันเนาะ
โอ้ฟังปิ๊กไปตายไหนลุงชัย อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน
พอปากปอกกา
อ๋อ
ปากปอกกา
เพราะว่าผมอู้มาม่วนเนี่ยผมเป็นคนตรงๆ
ที่มานี่นะบอกคือเหี่ย ที่ประทับใจ
มันเป็นได้ฮะพี่
ไอ้อู้เนี่ยที่มาบัจใจว่าตำส้มบัจใจว่าหมูยอทอดหมูยอทอดที่สมากินไปได้ยังไงพอได้โอ้ตัวตะโมพ่อจะเกลียกฟองน้ำไอ้ไส้ครบตึงได้กันแล้ว อ้าวกระแตกับมันแบบประทับใจหมูยอไปกินได้ที่ไหนแข่งเกินเดินกักดัก
ไล่เสมมาเนี่ยถึงวันเนี่ยประทับใจประทับใจอย่างอ๋อผมถามแล้วแต่จากใจผมเนี่ยอ๋อ
อ้าว ฮืออูเตก่อน
อ่ะแต่แต่เนี่ยอ๋อ
เนาะยิงประทับใจอย่างเพื่อใช้อู้เลยประทับใจอย่าง
ฮะประทับใจ
ท่าน
โลส่งขี้
เออป่ะประทับใจอย่างก็
โลส่งขี้ โลส่งขี้ โลส่ง ขี้
ไหนรถส่งที่
เนี่ย
ไปสักรอบเหรอ
อ๋อ อ๋อแปลว่าลุงชัยมาเนี่ยที่ชวนมาถึงวันกับครับกันนี้
ไป
กันนี่กะกันไหนไปไปพอกันมั้ง
เออไป
รถส่งขี้เนี่ยกะ
เออ
โอ้ โหอันนี้มีบริการตัวอีกอะ
มีครับผม ไปขึ้นรถ
หมายความว่าย้อยก้นก็ยังตันอยู่กะ
แม่นแล้ว
เอาเอาอย่างกรรมเนาะ เอาเอาเอาอย่างกรรม ไปไปก่อน จะย้อยละจะย้อยละ
จะไปโวย หาแค่ขี้แล้ว